ดาราจักรมีบทบาทอย่างไรต่อการก่อตัวของเอกภพ และมีความเกี่ยวข้องอย่างไรกับการกำเนิดของดาวฤกษ์ ดาวเคราะห์ รวมถึงสิ่งมีชีวิต การศึกษาเรื่องราวของดาราจักรจะช่วยให้เราเข้าใจเรื่องอะไรบ้างเกี่ยวกับจักรวาล ในวิดีโอนี้เราจะมาหาคำตอบไปพร้อมกัน ตอนดาราจักร Galaxy ดาราจักรหรือ Galaxy คืออะไร ดาราจักร หรือ ภาษาอังกฤษ Galaxy เป็นกลุ่มของดาวฤกษ์นับล้านดวงกับสสารระหว่างดาวอันประกอบด้วยแก๊ส ฝุ่น และสสารมืด รวมอยู่ด้วยกันด้วยแรงโน้มถ่วง คำนี้มีที่มาจากภาษากรีกว่า Galaxias หมายถึง น้ำนม ซึ่งสื่อโดยตรงถึงดาราจักรทางช้างเผือก มิลกี้เวย์ ดาราจักรโดยทั่วไปมีขนาดน้อยใหญ่ต่างกัน นับตั้งแต่ดาราจักรแคระที่มีดาวฤกษ์ประมาณ 10 ล้านดวง ไปจนถึงดาราจักรขนาดยักษ์ใหญ่ที่มีดาวฤกษ์นับถึงล้านล้านดวง โคจรรอบศูนย์กลางมวลจุดเดียวกัน ในแต่ละดาราจักรหนึ่งยังประกอบไปด้วยระบบดาวหลายดวง กระจุกดาวจำนวนมากและเมฆระหว่างดาวหลายประเภท ดวงอาทิตย์ของเราเป็นหนึ่งในบรรดาดาวฤกษ์ในดาราจักรทางช้างเผือก เป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะซึ่งมีโลกและวัตถุอื่นๆโคจรโดยรอบ เชื่อกันว่าในเอกภพ ดาราจักรที่สามารถสังเกตได้ มีดาราจักรอยู่ประมาณ 100,000 ล้านแห่ง ดาราจักรส่วนใหญ่มีเส้นผ่านศูนย์กลางระหว่าง 1,000 ถึง 100,000 พาเซก และแยกห่างจากกันและกันนับล้านพาเซกหรือเมกะพาเซก ช่องว่างระหว่างดาราจักรประกอบด้วยแก๊สเบาบางที่มีความหนาแน่นเฉลี่ยต่ำกว่า 1 อะตอมต่อลูกบาศก์เมตร ดาราจักรส่วนใหญ่จะจับกลุ่มเรียกว่ากระจุกดาราจักร คลัสเตอร์ ในบางครั้งกลุ่มของดาราจักรนี้อาจมีขนาดใหญ่มากเรียกว่ากลุ่มกระจุกดาราจักร ซูเปอร์คลัสเตอร์ โครงสร้างขนาดมหึมาขึ้นไปกว่านั้นเป็นกลุ่มดาราจักรที่โยงใยถึงกันเรียกว่า ใยเอกภพ ฟิลาเมนต์ ซึ่งกระจายอยู่ครอบคลุมเนื้อที่อันกว้างใหญ่ไพศาลของเอกภพ แม้จะยังไม่เป็นที่เข้าใจนัก แต่ดูเหมือนว่าสสารมืดจะเป็นองค์ประกอบกว่า 90% ของมวลในดาราจักรส่วนใหญ่ ข้อมูลจากการสังเกตการณ์ พบว่าหลุมดำมวลยวดยิ่งอาจอยู่ที่บริเวณใจกลางของดาราจักรจำนวนมาก แม้จะไม่ใช่ทั้งหมด แต่มีข้อเสนอว่ามันอาจเป็นสาเหตุเริ่มต้นของนิวเคลียสดาราจักรกัมมันต์ Active Galactic Nucleus AGN ซึ่งพบที่บริเวณแกนกลางของดาราจักร ดาราจักรทางช้างเผือกเองก็มีหลุมดำเช่นว่านี้ อยู่ที่นิวเคลียสด้วย อย่างน้อยหนึ่งหลุม เนบิวลา วัตถุบนท้องฟ้าที่สว่างและปรากฏรูปร่างเหมือนกลุ่มแก๊ส เนบิวลา ภาษาอังกฤษ Nebula เป็นกลุ่มเมฆหมอกของฝุ่น แก๊ส และพลาสมาในอวกาศ เดิมคำว่า เนบิวลาเป็นชื่อสามัญใช้เรียกวัตถุทางดาราศาสตร์ที่เป็นปื้นบนท้องฟ้า ซึ่งรวมถึงดาราจักรที่อยู่ห่างไกลออกไปจากทางช้างเผือก เนบิวลาสามารถแบ่งออกเป็นประเภทต่างๆ ตามลักษณะและที่มา ดังนี้ เนบิวลาดาวเคราะห์ Planetary Nebula เป็นเนบิวลาที่เกิดจากการขยายตัวของเปลือกนอกของดาวฤกษ์ที่กำลังจะสิ้นอายุขัย มีลักษณะเป็นวงแหวนหรือรูปไข่ เนบิวลาสว่าง Emission Nebula เป็นเนบิวลาที่เกิดจากการปล่อยรังสีจากดาวฤกษ์ที่อยู่ใกล้ๆ มีลักษณะเป็นสีสันสวยงาม เช่น เนบิวลาสามแฉก Trifid Nebula เนบิวลาวงแหวนทางใต้ Southern Ring Nebula เป็นต้น เนบิวลามืด Dark Nebula เป็นเนบิวลาที่เกิดจากการดูดกลืนแสงของฝุ่นและแก๊ส มีลักษณะเป็นบริเวณสีดำตัดกับดวงดาวที่อยู่เบื้องหลัง เช่น เนบิวลาหัวม้า Horsehead Nebula เนบิวลาถุงถ่านหิน Coalsack Nebula เป็นต้น เนบิวลามีความสำคัญต่อการก่อตัวของดาวฤกษ์และระบบดาว เนื่องจากเป็นแหล่งกำเนิดของก๊าซและฝุ่น ซึ่งจะรวมตัวกันกลายเป็นดาวฤกษ์รุ่นใหม่ๆ ในอนาคต กำเนิดและวิวัฒนาการของดาราจักร เชื่อกันว่าดาราจักรก่อตัวขึ้นจากความไม่สม่ำเสมอของมวลในเอกภพหลังเกิดบิ๊กแบง ความไม่สม่ำเสมอเหล่านี้จะค่อยๆดึงดูดซึ่งกันและกันด้วยแรงโน้มถ่วง จนในที่สุดก็รวมตัวกันเป็น กลุ่มเมฆหมอกของฝุ่น แก๊ส และพลาสมา ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดของดาราจักร การกำเนิดของดาราจักรนั้น เชื่อว่าเกิดขึ้นในหลายขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนแรก ความไม่สม่ำเสมอของมวลจะค่อยๆดึงดูดซึ่งกันและกัน จนกลายเป็นกลุ่มเมฆหมอกขนาดใหญ่ ขั้นตอนที่สอง กลุ่มเมฆหมอกจะหดตัวลงภายใต้แรงโน้มถ่วง จนในที่สุดก็กลายเป็นเนบิวลา ขั้นตอนที่สาม เนบิวลาจะเกิดการยุบตัวลงจนกลายเป็นดาราจักร ดาราจักรจะยังคงวิวัฒนาการต่อไปตามกาลเวลา จากการรวมตัวกันของดาราจักรขนาดเล็ก หรือการชนกันของดาราจักรขนาดใหญ่ กระบวนการเหล่านี้จะส่งผลให้ลักษณะของดาราจักรเปลี่ยนไป เช่น รูปร่าง อัตราการก่อตัวของดาวฤกษ์เป็นต้น ทฤษฎีการกำเนิดและวิวัฒนาการของดาราจักรได้รับการสนับสนุนจากหลักฐานการสังเกตการต่างๆ เช่น การค้นพบดาราจักรที่มีอายุน้อยมาก แสดงให้เห็นว่าดาราจักรเริ่มก่อตัวขึ้นไม่นานหลังเกิดบิ๊กแบง การค้นพบดาราจักรที่มีลักษณะไม่สม่ำเสมอ แสดงให้เห็นว่าดาราจักรก่อตัวขึ้นจากความไม่สม่ำเสมอของมวลในเอกภพ การค้นพบดาราจักรที่มีลักษณะบิดเบี้ยว แสดงให้เห็นว่าดาราจักรอาจเกิดการชนกันหรือรวมตัวกัน อย่างไรก็ตาม ยังมีรายละเอียดบางประการเกี่ยวกับการกำเนิด และวิวัฒนาการของดาราจักรที่ยังไม่สามารถอธิบายได้อย่างชัดเจน เช่น ปัจจัยที่ส่งผลต่ออัตราการก่อตัวของดาวฤกษ์ในดาราจักรเป็นต้น Galaxy ของเรา ที่มาของชื่อ คำว่า Galaxy มาจากคำศัพท์ในภาษากรีกที่ใช้เรียกดาราจักรของเรา คือ Galaxias หรือ Kyklos Galacticos ซึ่งมีความหมายว่า วงกลมน้ำนม อันเนื่องมาจากลักษณะที่ปรากฏบนท้องฟ้า ในตำนานเทพปกรณัมกรีก เทพซุสมีบุตรคนหนึ่งกับสตรีชาวมนุษย์ คือ เฮราคลีส พระองค์วางบุตรผู้เป็นทารกบนทรวงอกของเทพีเฮราขณะที่นางหลับ เพื่อให้ทารกได้ดื่มน้ำนมของนางและจะได้เป็นอมตะ เมื่อเฮราตื่นขึ้นและพบว่าทารกแปลกหน้ากำลังดื่มนมจากอกของนาง นางก็ผลักทารกนั้นออกไป สายน้ำนมกระเซ็นออกไปบนฟากฟ้ายามราตรี เกิดเป็นแถบแสงจางๆ ซึ่งเป็นที่รู้จักกันว่า ทางน้ำนม มิคิเว ภาษาไทยเรียก ทางช้างเผือก ในบทความทางด้านดาราศาสตร์คำว่า Galaxy ที่ขึ้นต้นด้วยอักษรตัว G ตัวใหญ่ Galaxy จะใช้ในความหมายที่เฉพาะเจาะจงว่าหมายถึงดาราจักรทางช้างเผือกของเรา เพื่อให้แตกต่างจากดาราจักรอื่น ประเภทและสันฐานของดาราจักร ดาราจักรสามารถแบ่งออกเป็น3ชนิดใหญ่ๆ ตามลักษณะสันฐานปรากฏดังนี้ ดาราจักรแบบรี Elliptical Galaxy มีลักษณะเป็นทรงรี อาจมีรูปร่างแบนหรือกลมก็ได้ ดาราจักรแบบรีมีสัดส่วนความยาวต่อความกว้างอยู่ระหว่าง 0.5 ถึง 7 ดาราจักรแบบรีพบได้ประมาณ 70% ของดาราจักรทั้งหมดในเอกภพ ดาราจักรแบบก้นหอย Spiral Galaxy มีลักษณะเป็นแผ่นจานแบนมีแขนกังหันยื่นออกมาจากศูนย์กลาง ดาราจักรแบบก้นหอยแบ่งออกเป็นสองประเภทย่อยตามลักษณะของแขนกังหัน ได้แก่ ดาราจักรแบบก้นหอยมีคาน Bar Spiral Galaxy มีแกนกลางเป็นแท่งยื่นออกมาจากศูนย์กลาง และมีแขนกังหันยื่นออกมาจากแกนกลาง ดาราจักรแบบก้นหอยไม่มีคาน Unbarred Spiral Galaxy ไม่มีแกนกลางเป็นแท่งยื่นออกมาจากศูนย์กลาง ดาราจักรแบบไม่แน่นอน Irregular Galaxy มีลักษณะไม่แน่นอนไม่มีสันฐานที่ชัดเจน ดาราจักรแบบไม่แน่นอนพบได้ประมาณ 20% ของดาราจักรทั้งหมดในเอกภพ นอกจากนี้ ยังมีดาราจักรอีกประเภทหนึ่งที่เรียกว่าดาราจักรวงแหวน Ring Galaxy มีลักษณะเป็นวงแหวนขนาดใหญ่ล้อมรอบด้วยแผ่นจาน ดาราจักรวงแหวนพบได้น้อยมาก ลักษณะสันฐานของดาราจักรนั้นเชื่อว่าเป็นผลมาจากแรงโน้มถ่วงภายในดาราจักรเอง ดาราจักรแบบรีมีสันฐานที่ค่อนข้างสม่ำเสมอ เนื่องจากมีมวลรวมมากและแรงโน้มถ่วงภายในดาราจักรมีความสม่ำเสมอ ดาราจักรแบบก้นหอยมีสันฐานที่บิดเบี้ยว เนื่องจากแรงโน้มถ่วงภายในดาราจักรมีความไม่สม่ำเสมอ ดาราจักรแบบไม่แน่นอนมีสันฐานที่ไม่แน่นอน เนื่องจากเกิดจากการรวมตัวกันของดาราจักรขนาดเล็กหลายแห่ง ลักษณะสันฐานของดาราจักรยังมีความสัมพันธ์กับอัตราการก่อตัวของดาวฤกษ์อีกด้วย ดาราจักรแบบรีมีอัตราการก่อตัวของดาวฤกษ์ต่ำ เนื่องจากมีสสารระหว่างดาวน้อย ดาราจักรแบบก้นหอยมีอัตราการก่อตัวของดาวฤกษ์ปานกลาง ดาราจักรแบบไม่แน่นอนมีอัตราการก่อตัวของดาวฤกษ์สูง เนื่องจากมีสสารระหว่างดาวมาก วิธีการค้นหาดาราจักร วิธีการค้นหาดาราจักรสามารถแบ่งออกเป็นสองวิธีหลักๆ ดังนี้ วิธีแรก คือการค้นหาดาราจักรจากลักษณะปรากฏบนท้องฟ้า ดาราจักรสามารถมองเห็นได้บนท้องฟ้าเป็นปื้นสว่างหรือปื้นมืด ลักษณะของปื้นสว่าง หรือปื้นมืดนั้นขึ้นอยู่กับชนิดและสันฐานของดาราจักร ตัวอย่างเช่น ดาราจักรแบบรีมีลักษณะเป็นทรงรี ดาราจักรแบบก้นหอยมีลักษณะเป็นแผ่นจานแบน มีแขนกังหันยื่นออกมาจากศูนย์กลาง ดาราจักรแบบไม่แน่นอนมีลักษณะไม่แน่นอน วิธีที่สองคือการค้นหาดาราจักรจากสเปกตรัมของแสงที่ปล่อยออกมา สเปกตรัมของแสงจากดาราจักรจะประกอบด้วยเส้นสเปกตรัมต่างๆ เส้นสเปกตรัมเหล่านี้เกิดจากการดูดกลืนของธาตุต่างๆในดาราจักร การวิเคราะห์เส้นสเปกตรัมจะช่วยให้นักดาราศาสตร์สามารถระบุชนิด และองค์ประกอบของดาราจักรได้ ในปัจจุบันกล้องโทรทัศน์ที่ใช้ในการค้นหาดาราจักรส่วนใหญ่เป็นกล้องโทรทัศน์อวกาศ เนื่องจากกล้องโทรทัศน์อวกาศ สามารถมองเห็นดาราจักรที่อยู่ห่างไกลได้ชัดเจนกว่ากล้องโทรทัศน์บนพื้นโลก วิธีการค้นหาดาราจักรที่นักดาราศาสตร์นิยมใช้ในปัจจุบันมีดังนี้ การค้นหาดาราจักรจากภาพถ่ายท้องฟ้า กล้องโทรทัศน์อวกาศจะถ่ายภาพท้องฟ้าเป็นภาพขนาดใหญ่ จากนั้นนักดาราศาสตร์ จะใช้คอมพิวเตอร์ตรวจหาวัตถุที่มีลักษณะผิดปกติ เช่น ปื้นสว่างหรือปื้นมืด ซึ่งอาจเป็นไปได้ว่าวัตถุเหล่านั้นคือดาราจักร การค้นหาดาราจักรจากสเปกโทรกราฟ สเปกโทรกราฟเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการแยกแสงออกเป็นองค์ประกอบต่างๆ กล้องโทรทัศน์อวกาศจะติดตั้งสเปกโทรกราฟ เพื่อวิเคราะห์สเปกตรัมของแสงจากดาราจักร นักดาราศาสตร์จะวิเคราะห์เส้นสเปกตรัมเพื่อระบุชนิด และองค์ประกอบของดาราจักร การค้นหาดาราจักรจากคลื่นวิทยุ ดาราจักรบางประเภทเช่น ดาราจักรวิทยุ จะปล่อยคลื่นวิทยุออกมา กล้องโทรทัศน์วิทยุอวกาศสามารถตรวจจับคลื่นวิทยุจากดาราจักรได้ นักดาราศาสตร์จะใช้กล้องโทรทัศน์วิทยุ เพื่อค้นหาดาราจักรประเภทนี้ ด้วยการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ อย่างต่อเนื่อง ทำให้นักดาราศาสตร์สามารถค้นพบดาราจักรใหม่ๆ ได้อย่างต่อเนื่อง ในปัจจุบันนักดาราศาสตร์เชื่อว่ามีดาราจักรอยู่ประมาณ 2 ล้านล้านดาราจักรในเอกภพ แนวโน้มในอนาคตและการชนกันของดาราจักร การชนกันของดาราจักรเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งในเอกภพ ดาราจักรที่อยู่ใกล้กันจะค่อยๆดึงดูดซึ่งกันและกันด้วยแรงโน้มถ่วง จนในที่สุดก็ชนเข้าด้วยกัน การชนกันของดาราจักรจะส่งผลให้ลักษณะของดาราจักรทั้งสองเปลี่ยนไป เช่น รูปร่าง อัตราการก่อตัวของดาวฤกษ์เป็นต้น โดยทั่วไปแล้วดาราจักรทั้งสองจะยังคงรักษารูปร่างเดิมไว้ได้ แต่อาจมีการบิดเบี้ยวเล็กน้อย อัตราการก่อตัวของดาวฤกษ์ในดาราจักรทั้งสองอาจเพิ่มขึ้น เนื่องจากแรงโน้มถ่วงจากการชนกันจะบีบอัดแก๊สและฝุ่นในดาราจักรทั้งสอง ทำให้ก๊าซและฝุ่นมีความหนาแน่นมากขึ้น และมีโอกาสที่จะรวมตัวกันเป็นดาวฤกษ์ได้มากขึ้น การชนกันของดาราจักรที่รุนแรงอาจส่งผลให้ดาราจักรทั้งสองรวมตัวกันเป็นดาราจักรขนาดใหญ่เพียงดาราจักรเดียว ดาราจักรที่เกิดจากการรวมตัวกันของดาราจักรทั้งสองจะมีรูปร่างไม่สม่ำเสมอ เนื่องจากแรงโน้มถ่วงจากการชนกันจะบิดเบี้ยวรูปร่างของดาราจักรทั้งสอง ในเอกภพมีดาราจักรมากมายที่กำลังเคลื่อนที่เข้าหากัน คาดว่าการชนกันของดาราจักรจะเกิดขึ้นในอนาคตอย่างแน่นอน ตัวอย่างเช่น การชนกันของดาราจักรทางช้างเผือกกับดาราจักรแอนโดรเมดา คาดว่าจะเกิดขึ้นในอีกประมาณ 4,000 ล้านปีข้างหน้า การชนกันของดาราจักรถือเป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจ เพราะเป็นกระบวนการหนึ่งที่ทำให้เอกภพเปลี่ยนแปลงไป การสังเกตการณ์ การชนกันของดาราจักรจะช่วยให้นักดาราศาสตร์เข้าใจกระบวนการวิวัฒนาการของดาราจักรได้ดีขึ้น Galaxy ทางช้างเผือกเคยรวมกับดาราจักรอื่นไปแล้ว 15 แห่ง Galaxy ทางช้างเผือกได้กลืนกินดาราจักรอื่นไปแล้วอย่างน้อย 15 แห่ง หลักฐานที่บ่งชี้ถึงปรากฏการณ์นี้ ได้แก่ กระจุกดาวทรงกลม กระจุกดาวทรงกลมเป็นกลุ่มดาวฤกษ์จำนวนนับพันดวงที่รวมตัวกัน กระจุกดาวทรงกลมมักพบอยู่รอบๆดาราจักรขนาดใหญ่ กระจุกดาวทรงกลมบางแห่งใน Galaxy ทางช้างเผือกมีความเก่าแก่มาก ซึ่งบ่งชี้ว่าพวกมันอาจก่อตัวขึ้นจากดาราจักรอื่น ที่เข้ามาชนกันกับ Galaxy ทางช้างเผือก ดาวฤกษ์เคลื่อนที่ผิดปกติ ดาวฤกษ์บางดวงใน Galaxy ทางช้างเผือกเคลื่อนที่ผิดปกติ ซึ่งอาจเกิดจากการชนกันระหว่างดาราจักร เนบิวลา เนบิวลาเป็นกลุ่มเมฆหมอกของฝุ่นแก๊สและพลาสมา เนบิวลา บางแห่งใน Galaxy ทางช้างเผือกมีรูปร่างผิดปกติ ซึ่งอาจเกิดจากการชนกันระหว่างดาราจักร นักดาราศาสตร์เชื่อว่า Galaxy ทางช้างเผือกจะยังคงกลืนกินดาราจักรอื่นต่อไป ดาราจักรมีบทบาทสำคัญต่อการก่อตัวของเอกภพ ดาราจักรเป็นแหล่งกำเนิดของดาวฤกษ์ดาวเคราะห์รวมถึงชีวิต และยังเป็นสถานที่ที่เกิดการชนกันของดาวฤกษ์และวัตถุอวกาศอื่นๆ ทำให้เกิดปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่น่าตื่นตาตื่นใจ เช่นซูเปอร์โนวาและหลุมดำ การศึกษาดาราจักรช่วยให้เราเข้าใจการก่อตัวและวิวัฒนาการของเอกภพ การศึกษาดาราจักรยังช่วยให้เราเข้าใจที่มาของชีวิตบนโลกอีกด้วย